ดวงละกี่บาทอะคะ
ห้าสิบเก้าครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับปากกากับตะขออยู่ในเต็นท์ด้านหลัง
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ลาน ลานอ่าอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะคะ ที่ลำพูน เรามาแขวนโคมกันค่ะ เรามาแขวนโคมกันนะคะ วันนี้วันอาทิตย์คนก็จะเยอะหน่อย เราก็จะพยายาม ลัดเลาะไปอยู่ที่ที่คนไม่เยอะกัน ตอนนี้ยังไม่มืดนะคะ ยังไม่เปิดไฟ เดี๋ยวเรารอเขาเปิดไฟอีกทีนึงแล้วมันจะสวยงามขนาดไหน แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราเอาโคมไปแขวนก่อนดีกว่าค่ะ
ประเพณีแขวนโคมลำพูนมีจัดขึ้นทุกปีนะคะ ปีนี้ก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ก็จะมีที่ให้เราแขวนอยู่สองที่ก็คือที่อนุสาวรีย์พระนางจามเทวี แล้วก็ที่วัดพระธาตุหริภูชัยนะคะ เราเพิ่งมารู้ทีหลังว่าถ้าจะไปที่อนุสาวรีย์พระนางจามเทวี เราต้องลงทะเบียนสแกน คิว อาร์ Code เพื่อจองคิวก่อนถึงจะเข้างานได้ แต่ว่าเราอ่ะไม่รู้เราก็ ไปหน้างานลงทะเบียนหน้างานแล้วก็เข้างานเลย โชคดีที่ยังแบบยังไม่เกินหกโมงอะทุกคน เพราะว่าคนที่เขาไปหลังหกโมงคือคนที่เขาจองคิวไว้ก่อนแล้วนะคะ ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าสถานการณ์มันไม่ปกติ เขาก็เลยจำเป็นต้องจำกัดคนที่อยู่ภายในงาน ก็อาจจะทำให้เราอยู่ในงานได้ไม่นานเท่าไหร่ เพราะว่าคนที่เขาไปทีหลังเขาก็ต้องรออยู่ข้างนอก หากคนในงานยังเยอะ แล้วก็คนในงานยังไม่ออกมา เขาก็ยังไม่สามารถเข้างานได้นะคะ เราก็เลยทำกิจกรรมอะไรเรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูปอะไรนิดหน่อย แล้วก็ เลยออกมาเลยนะคะ
ทุกคนตอนนี้เราออกกลับออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากแบบคนรออยู่ข้างหน้าคือเยอะมากเขากำลังรอเข้านะคะ เราก็เลยออกมาเลย แต่ข้างในเนี่ยคนไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะกลับเลย หรือว่าไปไหนต่อดี ทุกคนจริงๆมันมีตลาดอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเนี่ยเป็นตลาดสุดสายเลย แต่ว่าเราไม่กล้าไปเที่ยว เพราะว่า อย่างสถานการณ์ที่กาดเมืองใหม่ มันรุนแรงมาก เราก็เลยไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ บ๊ายบาย
จริงๆตลาดน่าเดินมาก ร้านค้าเยอะมาก นี่อยากเดินมากเลยนะคะ แต่ว่าคนก็เยอะมากเช่นกัน เราก็เลยต้องเซฟตัวเองไว้ก่อน อีกอย่างก็แอบกังวลอยู่ว่าขับรถกลับเชียงใหม่คนเดียวแล้วถ้ามันดึกกว่านี้มันจะอันตรายมันมีช่วงไหนที่น่ากลัวหรือเปล่าอย่างเงี้ย เพราะเราก็ยังไม่เคยขับตอนช่วงกลางคืนนะคะ ก็เลยตัดสินใจกลับเลย แต่เอาเข้าจริงจากลำพูนมาเชียงใหม่เนี่ยก็ไม่มีที่ที่น่ากลัวเลยนะคะ เพราะว่ามีไฟตลอดทางเลย